Test test โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์โลทดสอบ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 เสียงทดสอบเสียง สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็ได้อาราธนาพระ หล่อโบราณนะครับ ปีศูนย์ห้าของหลวงปู่ทวดนะครับผมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผม มาชมกันเลยนะครับ ครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะครับผม ปีสองห้าศูนย์ห้านะครับอันนี้ก็ปี ปัจจุบันก็ปีสองห้าหกเจ็ดนะครับก็ผ่านมาได้ประมาณหกสิบกว่าปีนะครับหกสิบสองปีใช่ไหมครับ ประมาณหกสิบสองปีผ่านมานะครับอายุพระนะครับผม พระองค์นี้ผมได้มาจากปู่ฤาษีนะครับปู่ฤาษีนะครับเมื่อก่อนตอนท่านยังมีชีวิตนะครับ ท่านได้มอบพระไว้ผมนะครับผม ถ้าจะอารัมภบทก็คงยาวนะครับเพราะว่า อันนี้ครับคือจะอา อาจจะท้าความให้ฟังนะครับว่าพระองค์นี้นะครับผม ได้มาจากปู่ฤาษีนะครับท่านเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมเป็นปู่ฤาษีจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านมีอยู่องค์เดียวนะครับ ท่านมีอยู่องค์เดียว เมื่อก่อนท่านตอนท่านยังไม่บวชท่านเคยไปเป็นทหารนะครับผมเป็นทหารหน่วยข่าวกรองที่ ต่างจังหวัดครับที่ต่างจังหวัดอยู่ที่ภาคใต้ครับผมที่ภาคใต้ ท่านก็เลยนำพระองค์นี้นะครับผมห้อยคอติดตัวพกติดตัวไปนะครับ วันนั้นท่าน ไปทำภารกิจนะครับผมเกี่ยวกับนี่แหละครับเกี่ยวกับ รับใช้ชาตินี่นะครับ พอดีท่านโดนยิงนะครับโดนซุ่มยิงจาก ข้าศึกฝ่ายตรงข้ามนะครับ ยิงมาโดน ยิงกะว่าจะโดน ศีรษะท่านหรือว่าโดนหัวท่านนะครับเล็งเป้าจะยิงหัวท่าน บังเอิญไม่โดนนะครับไปโดนหมวกของท่านนะครับ <laughs> โดนหมวกของท่านนะครับมันยังเป็นรอยนะครับยังเป็นรอยรูกระสุนนะครับปัจจุบันนะครับผม ไม่ได้เอาหมวกมาให้ให้พี่ๆเพื่อนรับชมนะครับ ไม่ได้เก็บหลักฐานไว้นะครับผมไม่ได้เอาหมวกมาให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าหมวกใบนั้นท่านไปให้ใครบ้างหรือเปล่าครับท่านไปให้ใครคนไหนอันนี้ยังไม่ไม่ทราบนะครับผมศรัทธา Channel ไม่ทราบนะครับพี่น้อง ครับมาดูกันนะครับ พระองค์นี้ก็เคยมีประวัตินะครับประวัติจากปู่ฤาษีนะครับ ปรากฏว่าท่านก็โดนยิงโดนซุ่มยิง มา รู้สึกตัวขึ้นมาก็ <laughs> ท่านบอกว่าท่านล้มนะครับผมล้มลงนึกว่าโดนยิงเสียชีวิตแล้วนะครับ มา จับดู หมวกตัวเองเห็นรอยรูกระสุนนะครับ พระก็อยู่ในคอของท่านนะครับท่านได้พก ห้อยคอไปด้วยนะครับผมพกติดตัวไปด้วยทำภารกิจด้วยปรากฏว่าท่านแคล้วคลาดนะครับผมปลอดภัยจาก คมกระสุนนะครับพี่น้องนี่แหละครับเป็นพระองค์นี้นะครับ ตกมาอยู่กับมือผมก็ว่า ท่านได้อายุเยอะแล้วครับท่านก็ มอบให้ผมต่อมานะครับผมให้ผมบูชา มาให้ผมติดตัวบูชาสืบต่อจากท่านนะครับ เป็นพระ หลวงปู่ทวดปีศูนย์ห้านะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับผม มาแกะกันดูครับ อันนี้ไม่เคยแกะนะครับไม่เคยลงคลิปนะครับพี่น้อง ไม่เคยลงลงคลิปให้ใครดูนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็น อี พี แรกนะครับ เป็น อี พี แรกก็ว่าได้ เอาแกะนิดนึง โอ้แน่นปักเลยครับแน่นปึ๊กเลย ไม่เคยแกะ อัปโหลดหรือว่าไม่เคยแกะลงคลิปให้ใครดูนะครับอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับที่ลงให้พี่เพื่อนดู รับชมกันนะครับ ครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับเป็นเนื้อทองผสม เนื้อทองผสมพิมพ์ใหญ่นะครับผมพิมพ์ใหญ่เตารีด ปีสองห้าศูนย์ห้า นะครับลักษณะองค์พระก็ นี่ครับสมบูรณ์นะครับ สวยสมบูรณ์ เป็นปางขัดสมาธิเพชรนะครับปางขัดสมาธิเพชร เป็นบล็อกพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ เอ นะครับ หลังเตารีดนะครับพระก็จะมี ไม่ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ หลังเตารีดนะครับผม จะไม่เหมือนปีเก้าเจ็ดนะครับ ปีเก้าเจ็ดด้านหลังจะนูนๆนะครับนูนๆอันนี้หลังเตารีดจะแบนๆนะครับ ก็ เล่าต่อกันมาครับว่า <laughs> เป็นชื่อหลังเตารีดนะครับผมเพราะว่าด้านหลังเพราะว่าด้านหลังจะเหมือนเตารีดนะครับเหมือนกับเตารีดรีดผ้าเรานะครับพี่น้อง มาดูลักษณะองค์พระมาดูเนื้อเนื้อในครับ มาส่องดูเนื้อในนะครับเป็นเนื้อทองผสม ตามประวัติบอกว่ามีทองคำผสมด้วยนะครับ มี ทองคำทองคำจริงๆนะครับไม่ใช่ทองคำปลอมนะครับ มีทองคำแล้วก็มีเงินมีนาคและมีทองแดง หรือว่าสังกะสีนะครับทองทองแดงนะครับแล้วก็ทองเหลืองผสมด้วยนะครับผสมในองค์พระ ที่เรียกกันว่าทองผสมนะครับเป็นรุ่น รุ่นนี้เป็นบล็อกทองผสมนะครับผม ครับ นี่ครับลักษณะองค์พระ ดู ตรงหน้าผากของท่านจะมีสามขีดนะครับ อันนี้ติดคมชัดนะครับ ตาซ้ายตาขวาของท่านก็ ลึกนะครับจะเป็นลึกเป็นหลุมลึกๆลงไป นะครับผมเห็นได้ชัดนะครับผมติดคมชัด สภาพนี้สมบูรณ์นะครับองค์นี้ครับ ปู่ฤาษีท่านเก็บมา นานหลายสิบปีครับตั้งแต่ท่านเป็นหนุ่มนะครับผม ก็ ดูลักษณะแล้วสมบูรณ์ครับดูสภาพพระแล้วสมบูรณ์ ไม่ผ่านการใช้มากนะครับ เห็นไหมครับ ดูใบหน้าของท่านนะครับผม จมูกจะยาวนะครับ แก้มขวาแก้มซ้ายจะมีร่องขีดนะครับแก้มขวา หรือว่าซ้ายมือเรานะครับจะมีร่องขีดสองเส้นแก้มซ้ายก็สองเส้นนะครับ อันนี้คือลักษณะของ แม่พิมพ์นะครับผมเกิดจากบล็อก นะครับผมเกิดจากบล็อกเกิดจากแม่พิมพ์ ดูคราบโลหะครับคราบโลหะหรือว่าคราบออกไซด์นะครับ บ่งบอกถึงความเก่านะครับผมเก่าที่มีอายุ เกินหกสิบปีแน่นอนนะครับพระองค์นี้ครับ นี่ครับดูความเป็นธรรมชาติครับ คราบขี้เบ้ายังหลงเหลือครับเป็นคราบออก น้ำตาลอมปนดำนะครับน้ำตาลปนเทานิดๆนะครับปนเทา ออกดำผสมนิดๆนะครับ ส่วนคราบทองเหลืองก็เห็นไหมครับ ตรงที่เป็น ทองเหลือง เป็นเนื้อทองเหลืองยังมีส่วนผสมทองคำด้วยนะครับองค์นี้ครับ ต้องส่องตาเปล่านะครับอันนี้ส่องผ่านโทรศัพท์ผ่านกล้องมันไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับต้องส่ององค์จริง จะรู้ว่ากระแสทองคำจะระยิบระยับนะครับผม มีส่วนผสมทองคำด้วยนะครับ ถ้าทองผสมนี่ส่วนมากจะมีทองผสมนี่ ส่วนมากจะมีทองคำผสมด้วยนะครับตามตำราตามประวัตินะครับผม นะครับ ล่อง ล่องสังฆาของท่านไหมครับล่องกีบจีวร คมนะครับผมคม ติดคมชัดนะครับคมชัด ติดคมชัด ล่องลึกนะครับล่องลึกติดคมชัด คราบกระแสโลหะหรือว่าคราบออกไซด์ ความเป็นธรรมชาติยังหลงเหลือนะครับผ่านเวลามาหกสิบ หกสิบกว่าปียังสมกับพระหกสิบกว่าปีครับเพราะว่าเก่านะครับผม อยากให้พี่ๆเพื่อนส่ององค์จริงนะครับส่องดูองค์จริงว่าจะเก่าขนาดไหนเห็นไหมครับ ซอกด้าน ใบหูของท่านยังยังติดนะครับผมยังเห็นติดเป็นลายๆนะครับลายใบหู เห็นไหมครับคราบ ออกไซด์นะครับ คราบออกไซด์หรือว่าสนิมโลหะ ยังหลงเหลือนะครับผม กีบจีวรเป็น ตรงไหนที่เป็นร่องลึกๆจะมีคราบกระแสโลหะหรือว่าออกไซด์ฝังอยู่ในในนั้นนะครับผม เห็นไหมครับ กล้องส่องใกล้ๆจะเป็น เหมือนกับกระแสโลหะงอกขึ้นมานะครับผมเป็นงอกคือคือคือว่า อาจจะเกิดจาก ตอนที่เทนะครับผมเกิดจากไอความร้อนนะครับผมความร้อนทำให้ เป็น เขาเรียกอะไรล่ะเป็นคล้ายๆกับ หินเป็นคล้ายๆกับสนิมผุดขึ้นมาครับเป็นเป็น เป็นคราบระยิบระยับครับ ตามร่องนะครับผมตามร่อง เขาเรียกว่าออกไซด์นะครับเขาว่าเขาเรียกว่าออกไซด์ ความเป็นธรรมชาติของคราบโลหะ ความเป็นธรรมชาตินะครับผม ของกระแสโลหะเห็นไหมครับ ตามแข้งตามอะไรครับผมจะมีสนิม ส่องดูคล้ายๆกับสนิมหยกนะครับจะออกเป็นสีเขียวๆหน่อยนะครับผม อันนี้ไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่า ตอนนี้ แดดเริ่มเริ่มจะเปลี่ยนทิศทางครับแสงแดด เริ่มจะเปลี่ยนทิศทางออกจะมืดๆหน่อยนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ มาดูนะครับ นะครับ ตรงกลีบบัวนะครับผมจะมี แปดกลีบนะครับ มีใบบัวแปดใบนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับผมมีแปดใบ ครับมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เห็นไหมครับคราบกระแสโลหะนะครับผม กระแสโลหะผสมนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ โทนสีจะไม่สม่ำเสมอนะครับผม มันจะมีสีออกเหลืองนะครับปนเหลืองน้ำตาลเทาดำนะครับ มีหลากหลายสีนะครับต้องส่ององค์จริงครับถึงจะรู้หรือว่าส่องกล้องกำลัง X สูงนะครับกล้องกำลังสูงนะครับผมต้องพัน X ขึ้นไปนะครับอันนี้กล้องผมผมใช้กล้อง ขยายธรรมดานะครับ สิบ เอ็กซ์ ส่องพระธรรมดานะครับพี่น้อง เห็นไหมครับ เม็ดเกินเห็นไหมครับเม็ดเกินนี้ก็เกิดจากการเทนะครับการเทหล่อนะครับผม การเทหล่อเกิดเกิดจากความร้อนหรือว่า โลหะ ไม่ไม่ประสานกันหรือว่าไม่ละลายสม่ำเสมอครับก็จะเกิดเป็นเม็ด ผุดออกมาแบบคล้ายๆเป็นฟองอากาศนี่แหละครับ พอแข็งตัวมาก็จะเป็นเม็ดอย่างนี้ครับ นี่ครับคือธรรมชาติของ พระที่ทันยุคนะครับผมพระที่ทันยุค พระที่เป็นธรรมชาติไม่ได้เสริมไม่ได้เติมได้แต่งนะครับนะครับมีตั้งหลายเม็ดนะครับเม็ดเกินนะครับผมเห็นไหมครับนี่อีกเม็ดสองเม็ดสามเม็ด เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นหลุมเป็นบ่อนี่ก็เกิดจากการเทนะครับผม เทเต็มมั่งไม่เต็มมั่งนะครับผมแล้วแต่แล้วแต่องค์นะครับบางองค์ก็เทเต็มบางองค์ก็ เทไม่เต็มก็จะเกิดเป็นหลุมตรงนี้ครับเป็นหลุม อุกกาบาตอย่างนี้แหละครับ ที่เห็นนี่แหละครับพี่น้อง นะครับ จะเป็นคลื่นๆนะครับผมจะไม่เรียบบางองค์ก็เรียบนะครับ บางองค์ก็ทางวัดไม่ได้แต่งมากนะครับผมก็แล้วก็แล้วแต่ช่างแต่ง ช่างแต่งคงคงจะไม่เป็นคนเดียวกันหรอกครับคงจะมีหลายคนนะครับผม หลายคนหลายท่านนะครับที่แต่งนะครับผมเก็บแต่งเก็บรายละเอียด หลังจากเทพระเสร็จนะครับพี่น้อง นะครับ นี่คือความเป็นธรรมชาตินะครับผม รอยงอกของกระแสโลหะนะครับผมเป็นงอกเป็นเม็ดๆบ่งบอกถึงการเวลาหกสิบกว่าปีนะครับพระองค์นี้ครับ ว่าคราบออกไซด์ยังยังเหลือนะครับผมตรงไหนที่เป็นร่องเป็นหลืบ อาจจะมีคราบออกไซด์หรือว่าสนิมโลหะนะครับผมอุดตามร่องนะครับผม อุดตามร่อง มาดูด้านข้างครับ เห็นไหมครับด้านข้าง ด้านข้างองค์พระ นี่ครับ ด้านข้างด้านข้างก็ มีลักษณะแบบนี้ครับเป็นรอยตัดนะครับผม เป็นรอยตัดเก็บแต่งรายละเอียด เก็บเก็บแต่งรายละเอียดนะครับผมให้สวยงาม บางองค์ก็จะเป็น รอยตะไบนะครับผม รอยตะไบ แบบหยาบหน่อยนะครับบางองค์ก็ละเอียดนะครับผม มันไม่เสมอไปนะครับ นะครับ ครับด้านซ้ายขวา นี่ความเป็นธรรมชาตินะครับผมด้านข้างยังเป็นโทนสีเดียวกันนะครับด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านข้างจะเป็นสีเดียวกันกับด้านหน้า และด้านหลังนะครับเป็นโทนสีเดียวกันเห็นไหมครับ จะเป็นโทนสีแบบ balance กันครับเป็น ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า balance นะครับผมจะสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่า เป็นสีเดียวเปิดขึ้นมานั้นอันนั้นเก๊ครับส่วนมากจะเก๊นะครับผม ถ้ามีหลากหลายสีนะครับผมทั้งสี สีของโลหะครับสีของโลหะผสมจะมี หลากหลายสีนะครับผมสีดำสีน้ำตาลสีทองเหลืองนะครับผม สีดำสีน้ำตาลสีเหลืองนะครับหรือว่าสี ออกเทาๆก็มีนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของเนื้อโลหะผสมนะครับ นะครับ คมนะครับผม คมแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่คมอย่างเดียวนะครับไม่ใช่ว่าคมชัดลึกอย่างเดียวนะครับเราต้องดูความเป็นธรรมชาติ หรือว่าคราบสนิมโลหะหรือว่าคราบออกไซด์ด้วยนะครับผม นะครับ ดูด้านล่างนะครับใต้ฐานท่านนะครับ นะครับ คราบตะไบ คราบตะไบก็เป็นตะไบ ไม่หยาบเท่าไหร่นะครับ เป็นตะไบประมาณนี้นะครับยังคมคราบตะไบยังคมอยู่นะครับ คราบตะไบยังคมอยู่ ไม่ใช่คราบตะไบครับรอยตะไบพูดผิด เห็นไหมครับรอยตะไบยังคมอยู่นะครับนี่ครับต้องตะแคงซ้ายขวา นะครับ เห็นได้ชัดนะครับ คมนะครับผม เก็บงานนะครับครับรอยตะไบเก็บงานยังคมนะครับพี่น้อง ตรงจุดนี้ก็จะเป็น คราบขี้เบ้าเห็นไหมครับ คราบขี้เบ้าหรือว่า ออกไซด์ครับคราบออกไซด์ยังหลงเหลือนะครับผมตรงใต้ใต้ถักใต้ตักขององค์พระใต้ตักขององค์พระครับผม ใต้ใต้ดอกบัวครับใต้กีบบัวยังยังมีคราบออกไซด์ไหมครับ ออกสีดำดำดำเทาๆปนเหลืองนะครับนี่ครับ บ่งบอกถึง พระผ่านกาลเวลามาหกสิบปีครับหกสิบกว่าปีนะครับพี่น้อง นี่ครับ ความเป็นธรรมชาติ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับผมไม่ใช่พระประธานพิมพ์ใหญ่เกรด เอ นะครับผม พิมพ์ใหญ่ เอ นะครับพี่น้องครับตรงนี้นะครับ เนื้อทองผสมองค์นี้ ผมมีอยู่ เนื้อนี้ผมมีอยู่องค์เดียวครับอีกอีกองค์หนึ่งเป็น เป็นออก คล้ายๆกับ เนื้ออะไรเขาเรียกเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับผม คล้ายๆออกเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับอีกองค์นะครับเดี๋ยว อี พี หน้าจะมา ลงให้ดูนะครับพี่น้องมาลงให้พี่ๆเพื่อนดูนะครับ ดูองค์นี้ไปก่อนนะครับ อี พี นี้นะครับพี่น้อง นะครับ โอ้ เริ่มมืดแล้วครับ แสงแดดเริ่มเริ่มเริ่มเปลี่ยนทิศทางแล้ว ต้องปรับแต่งกล้องใหม่นะครับปรับแต่งโทรศัพท์ใหม่ เนี่ยครับเออ นะครับ นี่ครับ พระปีศูนย์ห้า สองพันห้าร้อยห้า จะมีหลายพิมพ์นะครับจะมีหลายพล็อกหลายบล็อกหลายพิมพ์นะครับพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C นะครับ อันนี้พิมพ์ A นะครับผมพิมพ์ A ก็จะลักษณะใหญ่ใหญ่ขนาดนี้นะครับผม จะใหญ่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับพิมพ์ A ลองมาก็เป็นพิมพ์ B พิมพ์ C ไปนะครับ ก็แล้วแต่จะว่ากันไปนะครับผม A B C D ครับผม แต่แข้งด้านข้างนะครับจะคล้ายๆกับ บางท่านก็บอกว่าคล้ายๆคล้ายๆใบเรือสำเภานะครับผมคล้ายๆกับ หัวเรือสำเภาครับจะด้านด้าน ตรงนี้ครับผมตรงปลายเตารีดกระดกขึ้นนะครับกระดกไปด้านหน้านะครับผมจะกระดกไปด้านหน้า บางท่านก็บอกว่าเป็น เรือสำเภาก็แล้วแต่จะว่าไปนะครับผม ผมว่ามันเกิดจากบล็อกนะครับเกิดจากบล็อกเกิดจากแม่พิมพ์ก็ลักษณะแบบนี้นะครับ บางท่านก็บอกว่า แต่แคงดูนะครับ ด้านข้างของ องค์พระนะครับผม ด้านซ้ายนะครับซ้ายองค์พระหรือว่าขวามือเรานี่จะน้อยอาจจะเล็กกว่าด้านขวานะครับผมด้านขวาหรือว่าซ้ายมือเรานะครับ ด้านขวาองค์พระหรือว่าซ้ายมือเรานะครับผมจะใหญ่กว่าด้านซ้ายนี่ครับจะได้ใหญ่กว่าด้านด้านซ้ายองค์พระนะครับผมด้านขวาองค์พระจะใหญ่กว่าด้านซ้ายองค์พระ ว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับตามบรรดาเซียนเขาบอกนะครับผม อันนี้ก็เกิดจากแม่พิมพ์ครับ เกิดจากแม่พิมพ์ถ้าเราจะหาตำหนิจริงๆนี่ผมว่า มีเยอะนะครับผมถ้าจะจับตำหนิมีมีเยอะ แต่ผมว่ามันมัน ตายตัวไม่ได้หรอกครับมันเอาแน่นอนมาได้กับกับตำหนิผมว่ามันขึ้นอยู่กับบล็อกแล้วก็ ขึ้นอยู่กับโลหะที่เรา ที่ทางวัดทำการเทนะครับผมว่าโลหะจะ หลอมละลายดีไหมนะครับผม บางโลหะก็ใส่ส่วนผสมที่มัน ละลายยากก็มีนะครับผมที่มันเกิดความร้อนช้าก็มีนะครับ มีทั้งทองคำ ทองคำทองแดง แล้วก็ เงินนะครับเงินนาค แล้วก็โลหะต่างๆนะครับผมมาผสม เขาเลยเรียกว่าพิมพ์นี้ว่าเนื้อทองผสมนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเป็นที่มาของเนื้อทองผสมปีศูนย์ห้าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ มีไว้ไม่ตายโหงนะครับมีไว้ไม่ตายโหงว่ากันว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้อง หลวงปู่ทวด ถ้ามีไว้ก็เก็บไว้ดีครับพี่น้องถ้าใครมีรุ่นนี้นะครับ เป็นพิมพ์ A หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีศูนย์ห้าเนื้อทองผสม สวยงามตามท้องเรื่องครับผม อ่า สุดท้ายนะครับก็ขอให้พี่ๆเพื่อนนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมความหวังสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมศรัทธา channel ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยทุกทุกคนทุกๆท่านนะครับพี่น้องครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ